บ้านตะวันจันทร์ ตำบลคลองพระอุดม อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ที่ขายแบบยกให้หลานลุง ลูกชาย อาศักดิ์อาอ้อย แล้วตอนหลังสุดได้ข่าวว่า หลานคนโต คือปอน ยกให้น้องคนเล็ก หลานออม แล้วแม่ของเขาเล่าให้ฟังว่า กำลังรีโนเวท ลุงมหาอดใจไม่ไหว แวะมาดูบ่อยๆ รีโนเวทยังไง นานเป็นปีก็ยังไม่เสร็จ คงเรื่องเงินเรื่องเดียวแน่ๆ นี่ถ้าลุงมหามีเงินสดในมือสักล้าน จะขอซื้อคืน